ต้องบอกเลยว่าการดูแลสัตว์เลี้ยงในปัจจุบันนะครับ ผมว่าคุณพ่อคุณแม่ครับไม่ได้มองว่าน้องจะต้องป่วย แล้วค่อยพามาที่โรงพยาบาล แต่คุณพ่อคุณแม่ครับมองว่าการที่จะทำให้น้องมีสุขภาพที่ดี เขาเรียกว่า pet well-being อะครับคุณพ่อคุณแม่มีความรู้มากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นเอ่อเรื่องวัคซีน ป้องกันเห็บหมัด หรือว่าการตรวจสุขภาพประจำปี และมีการเน้นย้ำในส่วนของเรื่องอาหารที่เป็น human grade มากขึ้น และอีก point หนึ่งคือเรื่องสุขภาพจิตใจด้วย เพราะว่า ทุกวันนี้ครับพอคุณพ่อคุณแม่ออกไปข้างนอก ก็กลัวน้องจะเครียดหรือเปล่า กลัวน้องจะเหงาหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งครับที่คุณพ่อคุณแม่ให้ความใส่ใจก็จะพาน้องครับ ไปเข้าสังคม ไปว่ายน้ำไปที่ pet park เพื่อให้น้องอะครับมีสุขภาพที่ดีนอกจากสุขภาพกายแล้วเนาะยังมีสุขภาพใจที่แข็งแรงด้วย และในฐานะที่ผมเป็นสัตวแพทย์นะครับ ผมมองว่าคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ ค่อนข้างให้ความสำคัญ แล้วก็คิดว่าน้องสัตว์เลี้ยงครับ เป็นครอบครัวครอบครัวหนึ่งของคุณพ่อคุณแม่เลย